บ่ายๆวันนี้นายกอิงจะบินไปที่เชียงราย
เชียงรายใช่ดูสถานการณ์น้ำท่วม
ไปตรวจสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็ไปบัญชาการในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือประมาณนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ หนักสุดเนี่ยเชียงรายในรอบแปดสิบปี
ดังนั้นเราจะไปกันที่ กรมป้องกันและ
บรรเทา
บรรเทาสาธารณภัย
ปภนั่นเองนะคะเราจะไปกันที่ท่านรองอธิบดีกรมปภนะคะคุณสหรัฐวงศ์สกุลวิวัฒน์นะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับคุณสรัตน์ครับขอขอขออัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงรายสักนิดหนึ่งในภาพใหญ่ๆในภาพรวมๆทั้งจังหวัดนะครับผมเข้าใจว่าพื้นที่ที่หนักสักนิดหนึ่งจะมีอยู่แค่สองอำเภอใช่ไหมครับก็คือแม่สายกับเชียงของใช่ไหมครับที่จะเป็นสองพื้นที่ที่หนักสักนิดหนึ่ง
ครับครับใช่ครับผมผมผมขออนุญาตในภาพรวมใหญ่ด้วยเลยได้ไหมครับ
เชิญเลยครับเชิญ
เอ่อ
ค่ะเชิญค่ะ
เลยครับ
คือเชียงรายเนี่ยฝนตกหนัก เริ่ม ครับแล้วก็เกิดอุบัติอุทกภัยใหญ่แล้วก็ดินถล่มนะครับ
ครับ
มีสิบแปดอำเภอหนึ่งร้อยหกตำบล เก้าร้อยยี่สิบห้าหมู่บ้านนะครับ
ครับ ครับ
ที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้แก่อำเภอเทิงเวียงแก่นพญาเม็งรายขุนตาล อำเภอเมืองเชียงรายนะครับเชียงแสนเชียงของป่าแดดพานแม่จันแม่ฟ้าหลวงแม่สายแม่สวย
ครับ ครับ ครับ
เวียงป่าเป้าเวียงชัยแม่ลาวดอยหลวงแล้วก็อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับ
ครับ
ขณะนี้ผลผล พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบนะครับกว่า สามหมื่นสี่พัน ครัวเรือนนะครับมีผู้เสียชีวิตสองรายนะฮะ
ครับ
บ้านเรือนเสียหายยี่สิบเก้าหลังเสียหายบางส่วน สองพันแปดร้อยสาม
ครับ
หลังนะครับ
ครับ
แล้วก็เสียหายด้านเกษตรเนี่ยก็ประมาณ เกือบ สองแสน ไร่นะครับปศุสัตว์เนี่ย
ครับ
สามหมื่น สาม สามแสนห้าหมื่นกว่าตัวนะครับแล้วก็ด้านประมงนี่ก็
ครับ
สี่ สี่พันกว่าไร่นะฮะมี สิ่งสาธารณประโยชน์
ครับ
ที่เสียหายก็เป็นถนน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะครับ
ครับ
มีสะพานคอสะพานเสียหายเนี่ยสิบสามแห่ง
ครับ
ฝายหกสิบเก้าแห่งอ่างเก็บน้ำสามแห่งนะครับ
ครับ ครับครับ
ท่อระบายน้ำหกสิบสี่แห่งวัดสามสิบสี่แห่งและสถานศึกษาสามสิบแห่งนะครับ จนถึงขณะนี้
ครับ
ถึงเมื่อวานนี้นะครับก็ยังคงมีน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งอยู่อยู่อยู่ในพื้นที่หกอำเภอนะครับได้แก่อำเภอแม่สายแม่ฟ้าหลวงแม่จันเชียงแสนเชียงของแล้วก็อำเภอเมืองนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งสิ้นเนี่ยมียี่สิบสี่ตำบลเจ็ดสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ
ครับ
มีบ้านเรือนได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่น เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือนนะครับถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตสามรายครับ
ครับ
จากเหตุดินถล่มที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ
ครับ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายจากเหตุดินถล่ม
ครับ
ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับเช่นเดียวกัน
ครับ โอเค
แนวโน้มสถานการณ์ใน นะฮะคาดว่า ในอำเภอ แม่สายนะครับจะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน สี่ห้าวันนี้นะครับส่วนอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยก็คงยังน่าเป็นห่วงนะครับสถานการณ์น่าจะยังวิกฤตแล้วก็คงต้องเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยอย่างเร่งด่วนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เรียนเบื้องต้นครับผม
โอเคถ้าฉะนั้นผมจะขอโฟกัสสักนิดหนึ่งนะครับในหกอำเภอที่น้ำมันยังท่วมอยู่จุดที่ต้องถือว่าหนักพอสมควรที่ยังหนักอยู่ก็คือแม่สายเชียงของแล้วก็อำเภอเมืองใช่ไหมครับที่ยังหนักอยู่
ครับครับ
ที่หนักจริงๆนะฮะ เห็นเมื่อกี้บอกว่าอีก
ครับ
สี่ห้า วันแม่สายจะคืนสู่สถานการณ์ปกติแล้ว
ครับครับก็ ระดับน้ำก็คงจะแห้งลดลงนะครับแล้วก็คงจะเริ่มเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ทางราชการเนี่ยก็คงจะได้เข้าสำรวจเพื่อให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการโดยการใช้เมืองทดลองราชการครับผม
โอ้ ครับ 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 ครับทางอำเภอเชียงของน้ำมีแนวโน้มจะลดภายในอีกสักกี่วันครับเชียงของ
เชียงเชียงของนี่มันเรามันมันมันติดโขงนะครับก็อาจจะต้องต้องดูสภาพน้ำในแม่น้ำโขงด้วยครับว่าขณะนี้ก็
ติดโขงอืม ครับ
ทุกหน่วย ก็โดยเฉพาะกรมชลประทานเนี่ยก็ติดตั้งเครื่องระบายน้ำนะเพื่อเร่งน้ำนะครับลงออกแม่น้ำโขงให้เร็วที่สุดนะครับก็ขออนุญาตรายงานอย่างนี้ครับ
ครับ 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 ครับครับได้แต่อำเภอเชียงของสถานการณ์ขึ้นอยู่กับการปล่อยน้ำจากเขื่อนทางฝั่งประเทศจีนด้วยใช่ไหมครับถ้าเขาปล่อย
ค่ะ
ครับครับ
เยอะมันก็จะยุ่งสักนิดหนึ่งขณะนี้มีข่าวไหมครับว่าการปล่อยน้ำจากเขื่อนจีนทางด้านเหนือของเชียงของเป็นอย่างไร
ครับ
ค่ะ
อ๋อก็ครับก็ก็คงจะอยู่ที่ตัวของคณะกรรมการที่พิจารณานะครับ
อืมอืมโอเคที่อำเภอเมืองที่บอกว่า อาจจะเป็นอำเภอท้ายๆที่น้ำมันเข้าแต่ขณะนี้แนวโน้ม มันทรงตัวหรือมันยังจะไปต่อหรือน้ำมันจะลดได้ในเร็ววันครับ
น้ำขณะนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่แถวริมกกนะครับโดยเฉพาะชุมชนแล้วก็เขตเศรษฐกิจเนี่ยก็ขณะนี้น้ำก็อยู่ทรงตัวอยู่ที่ราวๆเมตรเมตรยี่สิบนะครับอยู่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองเนี้ยครับก็ก็ปริมาณน้ำก็ยังคงเรียกว่าว่าสูงอยู่นะครับเพราะสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
โอ้ครับครับและเขตเทศบาลเมืองน้ำสูงเมตรยี่สิบก็ถือว่าโอ้โห
ค่ะโห สูงแล้วนะ
โอ้โหมันถึงเอวเลยนะเนี่ยประมาณนั้นได้เลยนะฮะเนี่ย
อืม
ครับ
โอ้โหครับครับ
ก็พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนพอสมควรนะครับแล้วก็ พยายามให้ความการช่วยเหลือโดยเร่งด่วนนะครับ
ครับครับ
เราได้ระดมทีมนะฮะท่านฮะ
เห็น ครับครับ
ระดมทีมปฏิบัติการจากทุกหน่วยนะครับทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองนะครับทางแพทย์สาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิต่างๆนะครับอาสาสมัครภาคประชาชนแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ เตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัยต่างๆเข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ ครับครับครับ เขาตั้งประเด็นกันนะครับว่าเครื่องบินกู้ภัยของกรมปภ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมไม่ขึ้นบินเข้าไปช่วยอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นลองอธิบายสักนิดสิครับเข้าใจว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์นะฮะเป็นเป็นฮอกู้ภัยของกรมปภ
ครับครับขอบคุณ
มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะ
ตัวตัวปฏิบัติการไม่มีปัญหาครับแต่ว่าความจริงเราจะออกล่วงหน้าก่อนนะครับแต่ว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับก็ก็ไม่สามารถบินขึ้นได้นะครับทุกฮอทุกลำที่ของหน่วยทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับก็ก็จะติดเรื่องของสภาพอากาศครับเมื่อสภาพอากาศเปิดเนี่ยเราก็บินมาช่วยทันทีนะครับ
โอ้ ครับครับทีนี้ทีนี้สภาพอากาศในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาไม่เอื้อให้สามารถเอาฮอกู้ภัยขึ้นบินได้เลยเลยครับ
มีมีมีขึ้นบินได้แล้วครับว่า อย่างเมื่อวานนะครับก็ก็ช่วยไปได้สองรายนะฮะ
โอ
อื้ม
ครับครับ
แต่ก่อนหน้า
ฮอกู้ภัยของกรมปภก็เพิ่งจะขึ้นบินช่วยเหลือชาวบ้านได้จริงๆก็สัก สักสัก
เมื่อวาน
สักสักเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะผม
เมื่อวานเพิ่งได้ใช่ไหมคะจากก่อนหน้าเห็นว่ายังขึ้นไม่ได้อืม
ครับครับ ครับ
ครับครับไม่ใช่เป็นเพราะสภาพของฮอนะครับแต่เป็นเพราะฟ้ามันปิดนะครับ
ครับ เรา ครับครับเป็นที่สภาพอากาศครับตัวตัวฮอประสิทธิภาพสูงครับขอนำเรียนครับผม
อืม ครับครับเพราะเห็นเจ้าหน้าที่
ก็ฮอฮอเราก็จะช่วยช่วยอย่างนี้ครับคือคือมันมีประโยชน์มากนะเพราะว่าในทางอ่าเราสามารถช่วยผู้ประสบภัยในทางดิ่งใช่ไหมครับก็ใช้เชือกโรยใช้มีมีอ่า สายรัดนะครับช่วยผู้ผู้ประสบภัยในทางดิ่งขึ้นไปที่เรือและรถเข้าไม่ได้นะครับก็นี้ก็จะมีประโยชน์มากครับอันนี้ก็
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ
ก็คงจะดำเนินภารกิจแล้วก็เรากำลังจะส่งฮออีกลำหนึ่งนะครับมาจากอุดรนะครับ
โอเค ครับ
ก็ใกล้จะถึงครับ
ครับฮอกู้ภัยของกรมปภมีทั้งสิ้นกี่ลำด้วยกันครับเนี่ย
ขณะนี้มีสี่ลำครับ
สี่ลำนะฮะสี่ลำขณะนี้ถูกส่งไปอยู่ไปประจำการอยู่ที่เชียงรายเพื่อให้ความช่วยเหลือแล้วกี่ลำแค่ลำเดียวหรือเปล่า
ครับครับ หนึ่งหนึ่งลำครับกำลังจะมาจากอุดรอีกหนึ่งลำครับ
กำลังจะมาจากอุดรอีกหนึ่งลำ
ครับ ครับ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 แล้วก็
จะใช้แค่สองลำเหรอฮะ
กันนะครับแล้วครับก็ก็ยังมีสถานการณ์ที่เราเรายังเป็นห่วงที่ทางตอนเหนือแถวเลย บึงกาฬแถวเนี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็
ครับครับครับ
มีพื้นที่อื่นอีก
กำลังต้อง
ครับ
นะ
standby ด้วยครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
มีพื้นที่อื่นด้วยอืม
แล้วก็ ก็แบ่งกำลังกันนะครับท่านครับ
ค่ะ
อ๋อต้องแบ่งกำลังกันนะครับแต่ไอ้หนึ่งลำแต่ไอ้หนึ่งลำที่ประจำการอยู่ที่เชียงรายแล้วนั้นก็เพิ่งจะสามารถขึ้นบินช่วยเหลือได้จริงๆก็คือเมื่อวานนะครับพูดกันอย่างนั้น
ครับครับบริหารจัดการทรัพยากรนะครับ ครับครับ
ด้วยปัญหาดินฟ้าอากาศโอเค
ตามสภาพอากาศครับผมครับ
แต่เจ้าหน้าที่ของกรมปภเองเขาโพสต์ใน Facebook เขาบอกว่าฮอกู้ภัยของกรม ถ้าทางมันจะกลัวฟ้ากลัวฝนนิดๆหน่อยๆก็ไม่กล้าขึ้นบินข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรและเขายังวิจารณ์ด้วยนะว่าฝ่ายบริหารทำงานล่าช้าสั่งการล่าช้าบัญชาการรบล่าช้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับนี่เจ้าหน้าที่กรมปภเขาโพสต์คอมเมนต์กันเองนะฮะ
อ๋อครับไม่ ผมไม่ไม่แน่ใจในประเด็นนั้นนะครับแต่ว่าก็ขออนุญาตเรียนยืนยันคุณดนัยว่าประสิทธิภาพฮอเราเนี่ยบินบินได้นะครับแต่ว่า
ครับ
นักบินก็จะประเมินสภาพอากาศนะครับก็ก็อันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ครับ
ที่ที่เราขออนุญาตชี้แจงว่าเป็นเรื่องของสภาพอากาศโดยแท้นะครับที่ที่ทำให้เครื่องไม่สามารถบินได้ครับแล้วก็เราพร้อมออกปฏิบัติการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับอย่างเต็มอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับ อืม อืม โอเคโอเคแต่ว่าด้วยสภาพอากาศจึงเพิ่งสามารถขึ้นบินได้เมื่อวานโอเคเข้าใจ
ครับครับผม
โอเค
ในส่วนของทรัพยากรก็ การเข้าให้ช่วยเหลือนะครับ โชคดีที่ เรามีศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้านะครับซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยู่แล้วนะครับก็ในส่วนของศูนย์เขตสิบห้าเนี่ยก็ได้
ครับ ครับ
สนับสนุนเครื่องจักรทันทีครับให้ให้การช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถ
ครับ
ไฟผู้ประสบภัยสิบเจ็ดคันเรือท้องแบนสิบเจ็ดลำนะครับ
ครับ ครับ
ฟานแบรี่หนึ่งชุดรถผลิตน้ำดื่มสองคันนะครับแล้วก็
ครับ
รถบรรทุกเล็กนะครับสี่
ครับ
สี่คันนะครับรถกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วสามคันรถไฟส่องสว่างหนึ่งคันแล้วก็มีถุงยังชีพอีก
ครับ ครับ
หกพันห้าร้อย ชุดนะครับอันนี้เราก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับท่านครับ
ครับ ครับ โอเคครับครับ
ขออนุญาตนำเรียนครับผม
โอเคคำถามสุดท้ายครับ ใครเป็นผบ.สถานการณ์ที่จังหวัดเชียงรายขณะนี้ครับผบ.สถานการณ์ผู้บัญชาการสถานการณ์
ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับตามกฎหมายคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับคือผู้บัญชาการเหตุการณ์ครับผมครับ
อ๋อตามกฎหมาย
อ๋อครับครับ
อืม single command อยู่ที่ผู้ว่าอืม
ทุกเรื่องจะทุกเรื่องจะวิ่งไปผ่านท่านผู้ว่านะครับปภก็จะเป็นเหมือนผมเปรียบเทียบให้เป็นเหมือนฝ่ายฝ่ายเสนาธิการนะครับคอยสนับสนุนคอยช่วยท่านในเรื่องของการวางแผนการจัดการทรัพยากรการแก้ไขปัญหาการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับอันนี้ก็ป
ครับ
ภจะเป็นฝ่ายเสคอยช่วยตรงนี้ครับแต่แต่ทุกเรื่องจะผ่านท่านผู้ว่าการจังหวัดครับผม
ครับ โอเคเพราะเป็นผบ.สถานการณ์ตามกฎหมายด้วยนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับท่านครับ
โอเค ก็ อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับขณะนี้
ผมผมอยู่ในพื้นที่ครับวันนี้
หมายถึงหมายหมายถึงผู้ว่า
หมายถึงท่านผู้ว่าค่ะ ผู้
อ๋อท่านท่าน
เชียงราย
บัญชาการ
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ในพื้นที่ใช่ไหม
เหตุการณ์
อยู่ครับไม่ได้ยินฮะท่านผู้ว่าอยู่ครับเมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ก็พบท่านนะครับ
อ๋อ
โอเค
อ๋อเพิ่งเข้าพบท่านมาอืม
ได้ได้พบท่านด้วยพบท่านปลัดกระทรวงด้วยครับครับ
ค่ะ
โอเคโอเค
วันนี้ท่านอธิบดีก็จะตามมาครับผมกับ
โอ
อืม
ท่านนะฮะนายกครับครับผม
เคได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณทั้งสองท่านครับท่านครับ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านรอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รองอธิบดี
ครับครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะคุณสารัตน์วงศ์สกุลวิวัฒน์นะคะสังกัดกระทรวงมหาดไทย วันนี้ท่านนายกจะลงพื้นที่เดี๋ยวท่านอธิบดีไปทุกคนต้องไปหมดค่ะ
ปัญหาก็คือคือคือคุณอนุทินมทหนึ่งเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะผู้ว่าเชียงรายใกล้เกษียณ อีกไม่กี่วันก็จะเกษียณ
ค่ะ
ดังนั้น ชกเต็มหมัดหรือเปล่า
อืม
มันก็เป็นคำถามที่คุณอนุทินมทหนึ่งกำลังปวดหัวอยู่
ใช่ก่อนหน้านี้แล้วตั้งกรรมการตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำไปอืม
อ้าว
นะคะ